มาชิลๆ Yeah, this is go ahead with your conversation. I just yeah show people what we doing today.
It seemed like in the beginning, everyone was like,
อันนี้เป็นบ้านที่จะถ่ายนะครับ ตอนนี้รออยู่เขาเปิดบ้านนะฮะ รอเวลาเข้ามาถ่าย ก็จะบอกว่าวันนี้เรา เตรียม
they don't they don't see
รถมา
like now it's like
นี่นะครับ ขนของมาใส่รถ truck มา ปกติแล้วรถ truck พวกนี้มันก็จะเป็นรถสำหรับขนใส่ grip ใส่อะไรพวกนี้นะ พวกขาตั้งของที่เป็นหนักๆทั้งหลายแหล่ที่ไว้ตั้งอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะฮะตรงแล้วก็เราก็ถือโอกาสเอากล้องเครื่องใส่ไปด้วย ข้างในรถ truck มันก็จะเป็นแบบที่ที่แขวนมี rig มีอะไรต่ออะไรใส่ทุกอย่างได้หมด generator มีอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็จะพร้อมในการทำงานนะครับ ถึงบ้านจะเล็กนะครับ แต่ว่าเราก็มีรถเก็บของแล้วก็สามารถจะ
You think it's a punk, but they're like <laughs> they're like not punk, you know, like punk rock.
ขนของเข้าไปได้มี cart มีอะไร ต่ออะไรที่ ขนของเข้าไปได้นะครับนี่ก็เช่าบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ Sacramento นะครับ เกือบถึงซานดิเอโกละนะครับขับมาแต่เช้าแล้วก็มานั่งชิลๆกัน บรรยากาศดีมากๆนะฮะเดี๋ยวถ้าเข้าไปข้างในบ้านเดี๋ยวไม่แน่อาจจะพาชมริมทะเลอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นทะเลที่แคลิฟอร์เนียนะยังไม่เข้าไปนะเดี๋ยวค่อยเข้าทีเดียว บ้านเล็กนิดเดียวนะครับ เป็น community แบบเหมือนเป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะทางเข้าทางเดียวเข้าทางเนี้ยข้างๆมีรางรถไฟด้วยนะครับเป็น community จะสังเกตได้ว่า community ที่นี่มันจะหมู่บ้านนี่มันจะจะแปลกหน่อยเป็นริมทะเลเลยนะแล้วก็ยาวลากยาวอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรไม่มีซอยไม่มีอะไรเลยริมทะเลถนนเดียวปื๊ด ทางเข้าทางออกทางเดียวเนี่ย
Oh yeah, I I just have it
นะครับแล้วก็จอดรถกันง่ายๆริมๆแบบนี้ครับตอนนี้ก็รอนั่งรอเวลาก็เลยเอาภาพมาฝากกัน
Oh, nice. It's so satisfying to uh yeah, so much better than the the Lightroom one.
เอาภาพมาฝากกัน นะครับ
Yeah. You have to put
ของที่กองอยู่ตรงนี้นะครับที่เห็นที่กองอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นของของอ่าเรียก เอ ซี นะครับก็คือเป็นของผู้ช่วยตากล้องนะครับจะเอามาเองหมดอันเนี้ยของแค่กองเนี้ยเป็นของผู้ช่วยตากล้องคนที่ใส่หมวกนี่จัสตินนี่คนเดียวเลยคนที่ทำงานประเภทนี้มากๆเนี่ยคนที่รู้ตำแหน่งหน้าที่ตัวเองชัดเจนนะครับอย่างอย่างคนนี้บอกว่าเป็นหน้าเป็นผู้ช่วยตากล้องช่างภาพเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ของเขาส่วนตัวมาทุกคนก็จะมีส่วนตัวแล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่เพื่อให้สะดวกกับการใช้งานนะครับแต่ถ้าต้องการอะไรมากกว่านี้ก็จะมีการเช่าเพิ่มเนี้ยเขาก็จะมีแบบพวก follow focus มีมอนิเตอร์มีอะไรต่ออะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่เอาไว้ใช้ของตัวเขานะครับเพื่อมาใช้งาน เสียงทะเลลมแรงนิดหน่อยนะครับ ส่วนอื่นตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เราก็จะเช่ามา อย่างช่างภาพเนี่ยตากล้องเนี่ย วันนี้เราใช้ Arri Alexa Mini นะครับ เราก็เราก็เช่ากล้องมา เพราะว่ากล้องมันค่อนข้างมีราคาแพงมาก เราก็จะไม่ได้ซื้อมาเก็บเอาไว้จะมาพาเดินชมใน truck หน่อยหนึ่งครับมี generator มาด้วยนะครับ เห็นไหมว่ามันจะผนังรถ truck มันจะมีที่ไว้แขวนของแขวนไฟห้อยของอะไรต่ออะไรพวกนี้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นของใหญ่ๆทั้งนั้น อย่างไฟนี่ก็คือเป็น เอช เอ็ม ไอ นะครับตัวใหญ่เลยคือมาแทนพระอาทิตย์เลยล่ะนะครับอุปกรณ์กระจุกกระจิกมีหมดนะครับ มีรถถึงเวลาใส่เข็นใหม่ออกไปได้เลยครับวันนี้ก็พร้อมแล้ว กล้องเลนส์ทุกอย่างอยู่ใน hard case ใส่ไว้ในนี้ พอถึงเวลาปุ๊บ ก็เอาลง liftgate ตรงนี้เลย แล้วก็เข็นเข้าไปเลย จะง่ายเลย ระหว่างรอก็ไม่ทำอะไรนะฮะ แค่นั่งแชท นั่งเล่นโทรศัพท์กันไป นั่งเมาส์กันไปเรื่อย ใช่ไหมครับ เมาส์กันไปเรื่อยใช่ไหมฮะอันนี้ก็น่าจะคุยกับแฟนอยู่
Oh,
<laughs>
I'm actually working.
อ๋อ working โอ้โหทำงานด้วย ทำงานนี้รับสอง job เลย yeah alright นี่ก็คนดูแลบ้านนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเจ้าเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเป็นคนดูแลบ้าน ครับ เดี๋ยว คุณพร้อมนะ
Are you guys gonna have more cars coming?
Yeah yes
We do, but yeah, everybody's gonna park on the station.
Oh, they're gonna park down there?
Yes.
All right, sounds great. Uh, I'm all opened up. You guys are free to start going a bit early.
Okay.
Oh, oh, that'd be great.
Thank you. So if you'd like to set up, uh, if you do have more cars coming down, just try to spread them out a little bit because we're not supposed to take up all the parking right here.
Thank you so much. Okay.
Okay.
So,
I let my client park maybe it's two car.
okay, yeah, yeah.
Yeah, and the rest of our team gonna park over there.
Sounds great. Thank you.
Bye, thanks sir.
What what is, what is, what is your name, sir?
Eli.
Thank you, Eli.
Eli, thank you.
What's your name?
My name is Buddy.
Bo.
Bo. Yeah.
Copy.
All right.
I'm Justin. All right, nice meeting you.
Yeah. And this is yeah, nice. All right, load in. I'll walk through first.
Yeah, let's just yeah, let's just take a peek. Yeah.
Okay. Okay.
So I believe the rooms that you guys are shooting in
Okay.
is right here and then back here to the left. We're shooting in